ความกตัญญูนะเป็นเรื่องของการจับถูกอ๋อใครดีกับเราไอ้ใครร้ายกับเรามั่งเสียเวลาไปคิดใครดีกับเราเนี่ยตรงนี้ใช้ได้นะพระสารีบุตรนึกถึงความดีของพระอัสสชิสอนธรรมะให้แล้วก็บรรลุธรรมทันทีเลยเป็นพระโสดาบันทันทีที่พระอัสสชิท่านเทศจบเพราะฉะนั้นท่านก็รำลึกถึงคุณของพระอัสสชิอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แสดงความกตัญญูเต็มที่เลย พระอัสสชิท่านก็เป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่รู้จะทำยังไงอย่างน้อย ก็ทำให้ลูกศิษย์ตัวเองดูแล้วตัวเองทำแล้วก็ปลื้มนะก่อนจะเข้าจำวัดก่อนนอนพูดง่ายๆทุกคืนต้องนั่งเข้าสมาธิตรวจดูก่อน อาจารย์เราตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนคืนนี้เราจะนอน หันเอาศีรษะไปทางโน้นก็แล้วกันบูชาท่านการทำอย่างนี้แล้วไงแม่มันปลื้มใจใจมันผ่องใสดีมันก็เลยมีกำลังใจที่จะประกาศธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กว้างไกลออกไปยิ่งยิ่งขึ้นเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกส่วนพวกเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็เช่นกันนึกถึงพระคุณของพ่อแม่ก็ความดีอะไรที่พ่อแม่เราทำความดีเหล่านั้นที่พ่อแม่มีอย่าทิ้งซะนะนั่นมรดกธรรมคุณพ่อคุณแม่ตักบาตรที่หน้าบ้านทุกเช้าอย่าลืมนะรักษามรดกธรรมนี้ไว้เป็นต้นแบบให้ไอ้หลานหลานเหลนเหลนต่อไปในภายภาคหน้าคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย <laughs> ตั้งแต่เราเกิดไม่เคยได้ยินท่านเถียงท่านทะเลาะกันเลยทำมันเป็นต้นแบบให้ลูกๆหลานๆเราดูด้วยนั้นนี่ปู่ย่าตาทวดเราไม่ทะเลาะกันหรอกอันพวกเองต่อไปภาคหน้า พี่น้องๆก็อย่าทะเลาะกันนะการที่ใครก็ตามมีความกตัญญูกตเวทีนะเอาความดีที่ท่านเหล่านั้นทำกับเรานะเอามาทำให้ได้อย่างท่านเราจะพัฒนาให้ยิ่งกว่าท่านได้ก็ยิ่งดีแต่ที่แน่ๆแล้วก็ถ่ายทอด สู่รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นถ้าอย่างนี้นะ ไม่เสียทีได้เกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนา พบผู้ที่มีน้ำใจดีกับเรา ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเราก่อนจนกระทั่งเราต้องมาคำนึงถึงพระคุณของท่านตรงกันข้ามถ้าไม่คำนึงถึงพระคุณของท่านเดี๋ยวมันจะแฉลบไปเพราะวันวันหนึ่งเราก็เจอเหมือนกันไอ้คนที่ไม่ค่อยจะเข้าท่าไม่ค่อยจะเหมาะสม มันมาทำความเดือดร้อนให้เราด้วยเดี๋ยวเราจะอดคิดเรื่องเหล่านี้แล้วกลายเป็นแค้นกับคนเหล่านี้ให้คุณต่อไปอีกบางทีมันเลิกยากนะคิดแล้วมันก็แค้นแล้วมันก็เคืองแล้วมันก็คุณจนกระทั่งนอนหลับหลับยังฝันเคี้ยวฝันกรอดกรอดนะอยากจะเคี้ยวกระดูกไอ้คนนั้นนะถ้าอย่างนี้ใจคุณถ้าตายไปตอนนั้นไปไม่ดีหรอกนั้นการคิดถึงความดีของผู้ที่เคยทำความดีกับเราความกตัญญูนี้ทำให้ใจเราใส ช่วยให้ปิดนรกก็ได้เพราะใจใส เปิดสวรรค์ก็ได้เพราะใจใสป้องกันไม่ให้เครียดแค้นชิงชังใครอย่างนี้เป็นความดีที่จะต้องทำและก็อบรมลูกหลานเหลนโหลนของเราต่อไปในภายภาคหน้า